หน้าเราบ่มาดอกยังมาแล้งพัน ข่อยก็เชื่อมันเนาะ
เจ้าก็เชื่อมัน
เออ
คันมันบอกเจ้าไปอย่างอื่นเจ้าก็สิไปบ่
โอ้ย ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะหลานเนาะมันเคยกินเคยอยู่นำกัน เจ้าก็จะแข่งคักหลายมันก็ขาดได้
ข่อยบ่ได้แข่งแต่ว่าเจ้ายังอยู่ในขั้นทดลองงานอยู่
เออ โอ้บ่
เฮ้ย
<laughs> ว่าแต่ว่าข่อยบ่เสียงานได้ข่อยเมาก็ได้
บ่เสียงานจั่งใด
เออข่อยก็เตรียมมีดเตรียมผ้าแล้วมาจังว่าข่อยก็ลงกรีดยางแล้ว
ก็อย่า
บ่ได้เสียงานดอก
ข่อยถือว่าเจ้ามารักษาคำเว้าของเจ้า
เออข่อยเห็นโอ้ยเจ้าก็อนุโลมให้แหน่เห็นว่าก็ได้เทื่อนึงเทื่อเดียวนึงเนาะ
บัดหามีเทื่อนี้เทื่อต่อไปได้สั่นก็สิมีเรื่อยๆเรื่อยๆอีก
อันนี้เทื่อที่สองก็จังว่ากันเนาะอันนี้เทื่อเดียวนึงโอ้ยโทษเทื่อเดียวก็สิประหารบ่แม่นได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ้านี่
เจ้าไปเว้ากับมันเนี่ยบักเล็กมันชวนแต่ข่อยเนาะข่อยยังคนใจอ่อนเนาะ
ใจอ่อนเนาะเรื่องนี้เนาะใจอ่อนเนาะ
เออ
มันสิแม่นข่อย
<laughs> เฮ้ยมันถือมาอ้อยเนาะคนเคยกินมันก็เคยม่วนเนาะ เว้ามันเข้าข้อกันสองรองได้กินเข้าไปแล้วให้กันนาหน้ากะกว้างแน่แม่งผู้หานี่ก็ได้
มันดื้อมันผู้ใดก่อนอันซื้อมานี่
ไว้ทีแรกมันว่าข่อยเมื่อยมันก็เลยนะแก้เมื่อยก่อนว่าซั่นเขาก็ว่ามันนั่นมันเอาน้ำเย็นมาเนาะ
เออ
แล้วพอเกือบมันนึงมันเลยตึงโลด
เอา
เออให้กันนาหน้ากะกว้างได้บัดนี้
โอ้เจ้าก็คิดว่ามันโออิชิ
เออ <laughs> เออแต่มาดมมันกินมันแล้วมันก็บ่แม่นเนาะ
เอาแล้วก็ฮู้แล้วว่าเป็นหยังกึกแรกหั่นเป็นหยังก็ต้องมีกึกที่สองอีก
เออ มันก็เลยตามเลยเนาะ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย ก็ว่ามันเจ้าสิบ่มานี่ล่ะ
โอ
เออกันฮู้ว่าเจ้าเด็ดขาดปานนั้นก็สิเซากินแล้วล่ะบัดนี้
้
เออ
สิเอาจังไดดีนะฮะ
เจ้าส่วนพุ่นล่ะจังสิกิน
บ่
โอ้ยอย่าใส่เข่งไหลเห็นว่าหั่น พูดน่ะมันบ่งามเด้
บ่งามก็อย่า
เออ ยิ้มจักหน่อย